วันนี้นะอาจจะได้มาอยู่ทึ่งนี้วันนี้แล้วไม่แน่ใจว่าจะได้ใหม่หรือเปล่าหดี๋ก็เลยขออากาศขอเข้ามาที่ถ้าสิ่งดใดห,หนูได้ประมาณร่วมใว่าจะปิดกายวาจาใจะจะโดยเจยตนาหรือไม่เจตนาทั้งแตงอธีจะปัจจุบันอขอขอขอก็ขอ,อทุกคนนั่นแหละ ไม่มีใครไม่เคยตีกบาลกันมาก่อนหรอกมันตีมาด้วยกันโนมาได้กันนเนีลยชีวิตคนเราไม่ได้เกิดมาน้อยนะจะมาเป็นมิตรอย่างเดียวไม่มีทางนะมันก็จะเป็นศัตรูกันบ้างในว่าสมัยเธอเกิดเป็นคนฉันเกิดเป็นสัตว์จะเกิดเป็นสัตว์ฉันเกิดเป็นคนแล้วแต่เป็นคนเราประเทศคนเราฝั่งคนเราฝ่ายมันก็ต้องมีเป็นธรรมดาเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องปกติมากเลย แต่เราเราอยู่ในฐานะของสาวกของพระพุทธเจ้าเราไม่ได้อยู่ในฐานะของเราในชีวิตที่ดําเนินไปปกติโดยไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์เวลาที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าเราขอเข้ามาก็ขอ,ขอเข้ามาสัมมรรนะตรายนี้แหละเหมือนกันลูกเราไม่จะเป็นจะเจาะจงกับไขก็ได้เพราะว่าเราถือว่าผู้ที่อยู่ในความในการปกครองของพระพุทธเจ้า เรากลัวว่าเราจะไปประมาทพังเผยในกับบุคคลที่อยู่ในความปกครองของพระองค์เราก็ไปขอเข้ามาจากพระองค์อย่างเดียวก็พอเหมือนกับท่านอ,าอะไรท่านสิริมาตอนที่ท่านทําร้ายท่านขุจจุตราาอย่างเงี้ยเอาเนยร้อนๆไปจะเป็นลาดท่านใช่างนล้ะอย่างเงี้ยนะท่านก็จะขอเข้ามาท่านก็บบ ไม่ได้จ้ะขอเข้ามาแต่พ่อฉันนะเ,เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อฉันมา,าก็ให้ก็ไปขอเข้ามาต่พระพุทธเจ้าแทนถึงได้ผลทุกคนทําอย่างนี้นะไม่ต้องต่อจงมาที่ฉันและที่ใครแลร้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เธอเก่าววาจาอย่างนี้เธอก็ขอเข้ามาลงไปอ,อืส่วนคนอื่นแล้วก็มออพ่อเราขอเข้ามาแม่เราขอเข้ามา ผมเทวดาองค์ไหนที่ลูกลงเกินขอเข้ามาแล้วก็พูดแล้วไปนะอันนั้นก็เป็นเรื่องชีระเพิ่มของเราไปแต่ส่วนที่อันตรายที่สุดคือ,คอพระรัตน์ไตรอันนี้อันตรายเราต้องขอทุกวันก่อนนอนแล้วก็ขอนะตื่นมาแล้วก็ขอเข้ามาพระรัตนตไตรซะหน่อยแล้วก็ว่ากันต่อไปอย่างนี้ได้ลูกถ้าขอส่วนตัวช่างก็ต้องขอขอทุกคนนะเนะี่ยอย่างทีเคยบอกอดโซฉันนะ อยน,นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละคงจะอดกันไม่ไหวแล้วว่าสมพี่ร่อยฉันเยอะเหลือเกินเหมือนเรื่องอะไรนะเหมืนอนโยมผู้หญิงที่พระท่านมาทุดงเนี่ยหกสิบรูปอนะเออแล้วท่านก็แสดงธรรมามที่พระพุทธเจ้าสอนมาโยมกระขอท่าน แสดงทรรมห้หน่อยนะ,อะประสอนไปพิจารณาตามไม่ทลายฉันก็เป็นพระอนาคามีทรงปฏิสัมพทายาณใช่ไหมละ่ะตอนหลังพระในที่มาด้วยกันองค์หนึ่ง่านก็มาตอนหลังก็จบกิจเป็นพระอาหารหันต์ใช่ไหมล่ะก็อยากรู้ว่าโยมคนนี้แม้ทําไมใจดีจังนะเอ้ยช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่างเลยแกเป็นใครวะอ่าก็ปรากฏว่าก็รู้ดิอาหารหันต์ก็รู้อยู่แล้วโอนี่มันเมียกูนี่หวา โอ้แต่ใจร้ายใจร้ายลึกเกินฆ่าเรามันจะ,กะเกือบร้อยชาติแล้วนะอย่างเงี้ยเกิดที่ไลนฆ่าเป็นผัวที่แล้วฆ่าทุกทีเลยเอย่างเงนะี้ยฆ่าทุกทีเลยวะย,วยอมผู้หญิงแกก็ไม่ไม่เกรงใจซะด้วยบอกพระคุณเจ้า ชาติชิลร้อยดิใช้มริคานะแม้เว้นชาติเดียวเท่าน,นั้นเองมันไม่รอดก,กันแล้วนะทุกคน,นเกิดมาเยอะเกินกว่ามันเกินกว่าที่เราจะพารนาว่าเราเจอกันในในเรื่องเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกันมากน้อยแค่ไหนแต่นี่ก็เป็นเรื่องที่เราไม่จําเป็นจะไปเอามาจําเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง คือเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องที่มีอยู่จริงอะไรมันเป็นเรื่องของใจเราที่มีตันหามก็ปรุงแต่งก็มันไปเหมือนอย่างที่คุยกันก่อนกินข้าวนั่นแหละอย่างเนี้ยแค่เรื่องของท่านโคศกเห็นไหมล่ะไอ้อย่างเนี้ยพือจะยกตัวอย่างให้ฟังมันก็ปรุงแต่งก็มันไปเรื่อยไปทั้งทั้งเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแต่เพราะตัณหาตัวเดียวแค่อยากหน่อยเดียวเช่นไหมล่ะก็สร้างเรื่องสร้างราวสร้างผูกพันสร้างเวรสร้างกรรมก็ไป เป็นพพเป็นชาติเป,เป็นรู้จะกี่ภพกี่ชาติทั้งๆเรื่องจริงๆไม่ได้เกิดมีอะไรเลยมันเป็นความว่างเปล่าแท้ๆทานะเวลานั้นย้อนถอยหลังก็ได้ย้อนอดีตลงไปลงไปแล้วไปถึงจุดตรงที่ท่านกำลัจะเอาลูกทิ้งเอ้กูไม่ทิ้งดีกว่ากรรมเรื่องข้างหน้ามันก็ไม่มีเกิดจริงเวาลามันก็เป็นภาพว่างเปล่าไปเลยถ้าวันนั้นท่าน,ท,านท่านย้อนกลับไปได้นะแก้กรรม ถอยหลังเลยถอยถอยถอ,อ,อยไป,ไปมันมีหนังญี่ปุ่นหนังเรื่องมันถอยถอยถอยไปแล้วมันก็ไปแก้กรรมข,ของมันเปลี่ยนแปลงตอนนั้นสมัยอย่างเงี้ยเครื่องข้างหน้ามันก็เลยหายไปไม่มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแหละอย่างนี้นั้นความเป็นจริงคือเรื่องมันไม่มีอะไรอดีตก็ไม่มีปัจจุบันก็ไม่มีอะไรอนาคตก็ไม่มีอะไรเลยเป็นความว่างเปล่าเป็นธรรมที่ว่าง ธรรมที่ปรากฏขึ้นมามีแต่ความว่างธรรมเหล่านี้คือธรรมที่มันเกิดขึ้นจากตัณหาธรรมที่มีอุปทานธรรมที่มันมีนิวรณ์หประการมันเป็นธรรมธรรมที่มันสามารถเกิดได้ตั้งอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ดับแต่เป็นธรรมที่มีอุปทานธรรมที่มีเกิดจากตัณหาธรรมที่เกิดจากอกุศหลกรรมธรรมที่เกิดจากกิเลสธรรมที่เกิดจากนิวรณ์หประการมันเป็นธรรมแต่ธรรมเหล่านี้คือธรรมที่ว่าง มันไม่มีอยู่จริงนิวรณ์ห้าประการก็ไม่มีอยู่จริงถูกไหมลูกไม่มีถ้าเราเราไม่คิดยินดีในรูปเสียงครือรสสัมผัสนิวรณ์ก็ไม่มีถ้าเราไม่คิดไปกระทบอะไรแล้วไม่ชอบใจปฏิฆะก็ไม่มีถ้าเราไม่ฟุ้งซ่านนิวรณเรื่องของอุจจารก็ไม่มีถ้าเราไม่สงสัยมันก็ไม่มีเรื่องของรังเลยสงสัยในนิวรณ์ขั้อสุดท้ายก็ไม่มีจริงไหมล่ะ ถ้าเราไม่มีตัณหานิวรณ์เรื่องของตัณหาก็ไม่เกิดไม่มีอุปทานเรื่องที่จะเกิดจากอุปทานมันก็ไม่เกิดถ้าเราไม่มีกิเลสโลภโกรธหลงขึ้นมาเรื่องชิมจะเกิดในเรื่องของรักโลภโกรธหลงมันก็ไม่เกิดถ้าเราไม่สร้างอกุศลกรรมเรื่องต่อไปมันก็ไม่เกิดกับเราจริงไหมจริงนั้นทั้งหมดที่วราทำเป็นที่ที่เห็นที่สุดคือทำที่เป็นความว่างทรรมเหล่านี้คือธรรมที่ว่างอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่มันไม่ว่างของเราก็คือว่าผู้รู้อย่างเราเราเห็นชัดแล้วเราจึงหยุดมันหยุดที่จะไปเล่นไอ้สิ่งที่ในฟาร์มว่างเปล่าต่อไปเพราะมันไม่มีอะไรเลยสุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีเรื่องราวที่เป็นอะไรต่อกันก็ไม่มีเคยชั่วเคยดีกันก็ไม่มีเคยชอบเคยชังกันก็ไม่มีไม่มีอะไรทั้งหมดเลยใจมันก็เล่ทำไมตัดทุกอย่าง จัดความพอใจจัดความยินดีทุกเรื่องลงไปอยู่ในความสงบแล้วท่านี้สงบถ้าเธอเชื่อเลาไม่สงสัยมันก็สงบตลอดกาลหน่่ยตลอดเวลาทุกลมหายใจข้อออกมันก็สงบก็มันอย่างนั้นเวลาแสดงอะไรกระทบอะไรปุ๊บมันก็กึกดับเกินดับเกินดับก็ไม่เอาใจใส่ว่าเป็นเรื่องอะไรมีอารมณ์กับมีไปไม่มีอารมณ์กับไม่มีอารมณ์ไปชอบได้ก็ชอบใจไม่ชอบได้ก็ไม่ชอบใจก็เหมือนกับเรื่องที่ท่านพูดว่ามีก็เหมือนไม่มีนั่นแหละ คือก็ทําไปอย่างนั้นเพราะจริงๆมันไม่มีเรื่องอะไรไหนๆคุยก็คุยสูงนิดนะเผื่อว่าเป็นความรู้ของเธอไว้บ้างว่าทําไมเขาพระท่านจะบอกว่าพูดอยู่ได้ด้วยทรรอันว่างอย่างยิ่งมันว่างอย่างนี้นะทําพวกนี้มันว่างจากใจท่านแล้วกิเลสตัณหาอุปทานอกุศลกรรมนิวรณ์ทั้งหมดว่างหมดไม่ปรากฏ เพราะถ้ามีปรากฏปุ๊บเรื่องมันมีพอเรื่องมันมีปุ๊บมันก็ต้องเกิดสิ่งที่ต่อไปมีสิ่งนี้ปับ๊บสิ่งหนึ่งก็ต้องตามมาเหมือนเรื่องของท่านโคศกนั่นแหละมีการอยากที่จะทิ้งลูกลงไปเพื่อเอาตัวเองรอดไม่ต้องมาเดือดร้อนกับการที่มันมีคนมากอาหารไม่พออย่างนี้แค่นี้ทิ้งลูกไปซะพอทิ้งลูกปุ๊บเกิดเลยเรื่องราวมากมายเยอะแยะ ชีวิตของท่านนะเปลี่ยนไปเลยเพราะความหยหิวตัวเดียวไม่มีอะไรเลยเพราะร่างกายที่หิวแล้วก็อยากไออาหารพอถึงเวลาไปอยู่กับมหาเศรษฐีก็อยากอาหารอยากกินอาหารอาพอหมามากินอาหารดีก็อยากกินอาหารดีอย่างหมาบ้างพูดกรรันง่ายๆอย่างนี้นะพราะหมาไม่กินข้าวมาสุประยาใช่ไหมเลักก็อยากมัง่งสิก็อยากเกิดเป็นหมาสุดท้ายก็ได้เข้าท้องหมาเป็น ก็เลยเป็นลูกหมาไปเอาเรื่องมันไม่มีใช่ไหมละ่ะแต่มันก็มีเรื่องตั้งแต่เป็นลูกหมาเป็นหมาเป็นหมากอไปเจอพ,าพจกระปเจกับพระเจ้าออได้ดทาความดีกับพระปเจกับพระเจ้าเราไปเกิดต่อเป็นเทวดามีเป็นปโคศกเทพระบุตรมีเสียงดังมากเอาก็มาเกิดต่ออีกเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ทนคนก็ทิ้งก็ทิ้งก็ทิ้งมาเจ็ดชาติอย่างเงี้ยจะมาชาติที่เจ็ดกว่าจะมาเป็น พ่อบนธรรมของพระนางสามอวดีเรื่องเยอะไหมแล้วมีอยู่จริงไหมล่ะมันไม่มีท่านย้อนไปหมดเปลี่ยนแปลงแค่ไหนเปลี่ยนแปลงแค่ไม่มีตัณหาตอนนั้นสักอย่างเดียวเรื่องทุกอย่างไม่มีเลยไม่เกิดเลยเรื่องเดียวก็ไม่เกิดของท่านจะไม่ต้องเป็นหมาของท่านจะไม่ต้องเป็นนั่นไม่ต้องาเป็นไอ้นี่ไม่ต้องไาเจออะไรแต่ไม่อะไรเลยท่านจะไปเจอเรื่องอื่นของท่านแต่เรื่องนี้ไม่มีนะเรื่องแบบนี้ไม่ปรากฏแล้วอย่างนี้พอเข้าใจไหมล่ะ แล้วคำว่าไม่มีในความว่างเปล่าหรือทรรที่ว่างมันเป็นแบบนี้คนที่เขาเห็นชัดแล้วก็ไม่สงสัยเ้าจึงอยู่ได้ด้วยความสงบไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะเกิดอะไรก็จะหวั่นไหวไม่ทําอะไรล้ะตอนทมันเข็นฆ่าเราเลยไม่หวั่นไหวเลยก็เรื่องจริงมันไม่มีอะไรนี่นาแต่กว่าเธอจะตกผลึกลงไปในมุมนี้เธอก็ต้อง <laughs> ต้องสู้กระใจของเธออีกเยอะแต่ก็ยังดีเราไม่ได้ไม่ได้ฝึกเพื่อการไปสู้ใจคนอื่นเขาถ้าสู้ใจคนอื่นเพื่อให้ใจของเราดีแล้วโอ้โหเธอเหนือหน่อยตายเหนื่อยยิ่งกว่านี้เป็นล้านล้านเท่าเพราะการไปสู้กับใจคนอื่นเพื่อให้ใจเราดีขึ้นมาเนี่ยนะยังไงมันก็ไม่สําเร็จ ใจเขาไม่ใช่ใจเราควบคุมยังไงก็ไม่ได้ไอ้นี่มันใจของเราจะคุมมันยังไงก็ได้จะกดมันยังไงมันก็ต้องอยู่กับเราจะพยายามทํายังไงให้มันดีขึ้นเราก็ยังทามันได้ช้าหรือเร,เร็วเราก็ยังทากับใจเราได้ถูกไหมรวมความแล้วว่าสนใจจิตของเธออย่างเดียวพอไหมล่ะพอไม่จ้าอ,อะไรแล้วแต่จะเรื่องว่า เราต้องมีครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้าไม่งั้นเราไม่มีเรื่องสอนมันสอนไม่ได้เตือนไม่ได้ไม่รู้อะไรเอาไปแนะมันเพื่อให้มันหยุดก,การกระทำความชั่วได้ก็ต้องทางที่พระพุทธเจ้าสอนเราเนี่ยฝึกตามนั้นไปอืฝึกเพื่ออะไรเพื่อในระหว่างที่มันไม่ตายเวลาเราจเจออะไรใจเราอยาได้ผ่อนคลายความเดือดร้อนบ้างแต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยเหรือไม่ปฏิบัติเอาซะเลย เวลาเจออะไรมันก็เจอแรงเราก็จะเครียดหนักมีความทุกข์มากพอมันทุกข์มากแล้วสิ่งที่ตามมาเราอาจจะสร้างความชั่วขึ้นมาไหลก็ได้นี่คือข้อแยกของเรานะนั้นถึงเราจะมั่นใจว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเราหวังว่าความที่สุดถึงเวลาตายเราก็จะไม่กลับมาเกิดเรามีใจมั่นคงอยู่อย่างเนี้ยแน่นอนและไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ ทานนี้สุดท้ายแนะน่นอนไม่อยากกลับมาเกิดแต่ในระหว่างนี้ปล่อยมันปล่อยอย่างเดียวอยากทำไรทาอยากเร็วเร็วเพราะว่ายังไงกูก็ตายกูจะไปนิพพานถือว่าไ,ไปได้ไหมมันมีคนคิดบ้าๆแบบนี้นะที่พูดเนี่ยไม่ใช่ไม่มีฟังกับสองหูใช่มาแล้วผมจะไปนิพพานเสอย่างผมจะเร็วก็ไม่เป็นไร เพราะไงๆผมก็จะไปนิพพานมันไวยอย่างนี้แล้วก็ว่าเชิญตามบายตามบายพระคุณตามบายเลยนะแล้วค่อยไปเจอกันเนี่ <c oughs> ยคนประมาทาประมาทอะไรคิดว่าตัวเองจะเก่งกวกรรมหเอือ มันจะเก่งกว่ากรรมได้ไหมกรรมไม่มีตัวมีตนให้เราเห็นเลยนะกรรมเข้าได้ทุกซอกทุกมุมของจิตนะกรรมเข้าไปโดนใจเราก็ได้กรรมทําให้เรารับรู้ในสิ่งที่ผิดไม่ตรงต่อความเป็นจริงก็ได้กรรมทําให้เราไปนึกเรื่องในสิ่งต่างๆที่เป็นความจําแล้วก็ทําให้แปรให้ความจขาของเราเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นๆที่ทําให้เราเดือดร้อนเมื่อไหร่ก็ได้กรรมมันทําขันห้าได้ตลอดเวลา แล้วเคยจะเก่งกับกรรมตรงไหนล่ะในเมื่อกรรมมันไม่ได้มันไม่ล่องลอยอยู่นอกนอกขันห้ามันล่อข้างในขันห้าเสียเลยอถูกไหมล่ะมันเอาอย่างนี้แล้วกรรมมันเข้าไปตรงนั้นแล้วเธอจะรู้เท่าทันยังไงว่าถ้าเธอไม่ฝึกมันจะปล่อยช่างมันช่างมันมูนไม่สนใจอูจะไปนิพพานแล้วก็เลวมันตลอดอย่างเงี้ยนหลอดก็เก่งแล้วแ่ะนะใช่ไหมเราจะไปนิพพานเราก็ฝึกใจเราไปได้แค่ไหนแค่นั้น ไอ้ที่ฉันพูดอย่างนี้หมายหมายถึงอย่างนี้เราไม่ต้องไปกังวลกับผลงานที่เราพยายามทํามันมาเราทํามันมากถ้ามันเราเดินตรงทางผลมันก็ปรากฏให้เราสงบไม่มีทุกข์น้อยไอ้นั้นเราเดินตรงทางแล้วแต่ถ้าเราเพียนมากแต่เราเดินไม่ตรงทางเราก็จะรู้สึกว่าเราลงทุนมากแต่ผลที่ปรากฏเรายังทุกอยู่เลยเราต้องหาที่พึ่งและครูบาอาจารย์ มาแก้ใจเราสมัย